คลิปนี้อาจจะสับสนนิดนึง ผมพูดไทยไม่ชัดหรือผมอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดพอ แต่หวังว่าวันนี้มันจะช่วย สวัสดีครับ ผมไมค์เมเนนะครับ และวันนี้เราจะสอนวิธีใช้ Twitch เพราะว่าเมื่อวานเราประกาศว่าเราจะเริ่มย้ายไปที่ Twitch มันมีคนเยอะมากที่แบบใช้ไม่เป็น มันยาก มันนี่นู่นนั่น ฉะนั้นวันนี้เราจะสอนวิธีที่จะใช้ Twitch เป็นนะครับ แล้วมันง่ายมาก มันง่ายมากเลย ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยเราใช้ Twitch เป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจำไว้ว่า Twitch เปรียบเทียบเหมือนว่า Facebook และ YouTube มาร่วมกันในที่เดียวกันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเราจะใช้ Twitch ได้ก็คือดาวน์โหลดจาก Google Play หรือ Apple Store นะครับ แล้วผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ สีม่วงชื่อว่า Twitch นะครับ ปุ่มฉันเราจะเปิดมา แล้วเรามีการเลือก2อัน1 Login ฉันถ้าคุณมีบัญชีก็ Login ธรรมดา แต่ถ้ายังไม่มีบัญชีก็ลงทะเบียนนี่แหละนะครับ ง่ายๆ เอาชื่ออีเมลวันเกิดก็พอแล้วคุณมีบัญชี ชื่อผู้ใช้เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่าอะไรสำหรับคลิปนี้fake my mate nate fake fake รหัสผ่าน ไม่พอกดลงทะเบียน นี่แหละ เราเชื่อมกันแล้ว และมันจะสอนวิธีที่จะใช้ Twitch นะครับ เชื่อมโยงกับสตรีมเมอร์ระดับสุดยอด ไปเลยฉะนั้นตอนแรก โอเค เราต้องบอก แต่ก่อน Twitch มันดังมากทั่วโลกสำหรับคนที่สตรีมหรือเล่นเกมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันบังคับเลือก 3 เกม แต่อีกไม่นานพวกเขากำลังเปลี่ยนระบบแล้วมันจะไม่บังคับเลือกเกม ฉะนั้นตอนนี้แค่เลือกเกมอะไรก็ได้ ต่อไป โอเค เรียบร้อย นี่แหละเรามาถึงหน้าหลักของ Twitch ซึ่งคุณจะสังเกตข้างล่างมันมี 3 อย่าง 1. ถ่ายทอดสด 2. ชื่อว่า Pulse นะครับ แล้วที่ 3 คือเรียกดู คืออันแรกถ่ายทอดสด อันนี้มันจะขึ้นมากับช่องที่เราติดตามนั้นสมมุติว่าเราเข้าไปติดตามช่อง My Mate Nate เราจะค้นหาตั้งแต่ข้างบน My Mate Nate ตรงนี้มันมีช่องหรือวิดีโอก็เลือกอันที่มี My Mate Nate นี่คือช่องของ My Mate Nate เลยนะครับนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือกดหัวใจข้างบนขวานะครับ กดหัวใจคือติดตามเหมือนที่เรากด subscribe และติดตามใน YouTube นะครับ หัวใจใน Twitch มันเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณกดหัวใจนี้คุณจะได้การแจ้งเตือนตลอดว่าเราอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่ ตอนนี้เรามาดูกันว่าช่องใน Twitch มันเป็นยังไงบ้าง อันแรกคือชื่อว่า Feed นะครับ เห็นไหมมันมีวิดีโอคลิปการสนทนาข้อมูล แต่เราจะเริ่มกับ Feed ตรงนี้ Feed นี้เปรียบเหมือน Facebook นะครับ ก็ใน Facebook ของเรา มันจะมีฟีดขึ้นมาก็เพื่อนทำอะไรบ้าง คนที่เราติดตามมันทำอะไรบ้าง แล้วถ้าเราอยู่ในช่องของ My Mate Nate ก็เราจะเห็นโพสต์ เราจะเห็นรูป เราจะเห็นวิดีโอทุกอย่างที่ผมโพสต์ ก็มันเหมือน Facebook นะครับ คือแบบเปรียบเทียบเหมือน Facebook มันจะง่ายสุด เห็นไหมคือแบบผมเขียนโพสต์ปุ๊บมันจะขึ้นมาก็อ่านได้ คุณเขียนคอมเมนต์ข้างล่างได้ แต่สิ่งที่ผมชอบมากคือใน Facebook คุณแค่กดไลค์หัวใจว้าวหรืออะไรแบบนั้น ใน Twitch คุณสามารถใช้แบบสติกเกอร์เยอะมาก เห็นไหมถ้ากดมันจะขึ้นมากับ อะไรเยอะแยะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราชอบชีสปุ๊บเราก็ชีสเห็นไหม แล้วตอนนี้ชีสมันสีเขียว แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นใช้สติกเกอร์ของเราไปแล้วเราก็กดไลค์สติกเกอร์นั้นได้ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ้มเขียนคอมเมนต์ก็เหมือนเดิม คือแบบนี้ระบบแบบนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจ และ มันมีมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าผมชอบโอเคตอนนี้เปรียบเสมือนว่าผมไม่ใช่ My Mate Nate นะครับ ผมเป็นfake my mate nate fake fake ไม่ใช่ my mate nate ตัวจริง ถ้าเราชอบโพสต์นี้เราสามารถแชร์ในฟีดของส่วนตัวเราเองได้ กดลูกศรปึ๊ก นั่นแหละมันแชร์ในฟีดของเรา กลับไป ฉะนั้นเห็นไหมถ้าเราเลื่อนลงในฟีดก็มันมีวิดีโอมันมีโพสต์อะไรเยอะแยะ ต่อไปนะครับ เราเข้าไปถึงวิดีโอ อันนี้ก็เหมือน YouTube ฉะนั้นฟีดมันเหมือน Facebook และวิดีโอมันเหมือน YouTube ตรงนี้มันจะมีวิดีโอทั้งหมดที่เราอัพก็วิดีโอใหม่ล่าสุดคลิปดังที่สุดก็เราจะสร้าง playlist อะไรเยอะแยะ ตรงนี้คือวิดีโอ แต่ตอนนี้เราอัพแค่2คลิปฉะนั้นมันมีน้อย ถัดไปข้างๆวิดีโอมันเขียนว่าคลิปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะงงนิดหนึ่ง คือยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า My Mate Nate ถ่ายทอดสด 2 ชั่วโมง หรืออัพคลิปที่เป็น 2 ชั่วโมง แล้วมันมีช่วงเวลาที่เราคิดว่ามันแบบพีคสุดที่เราชอบมากที่สุด เราสามารถแคป 30 วิแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับในคลิป ส่วนมากตรงนี้ในคลิปมันจะเป็นที่แฟนคลับคลิปมา สมมติว่าเราประกาศอะไรยิ่งใหญ่ คนชอบไม่อยากจะดูทาง 20 นาที ฉะนั้นพวกเขาจะกดคลิปตรงนี้มันจะตัดเป็น 30 วิแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ โอเค แต่ส่วนตัวผมเอง ผมคิดว่าคลิป ตรงนี้มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้ามาดูตรงคลิป เพราะว่า ผมเองคงจะไม่ทำอะไรกับคลิป ผมจะเน้นฟีดกับวิดีโอนะครับ ต่อไปมันมีการสนทนานะครับ อันนี้ง่ายๆก็ คุณเข้ามาแล้วคุณสามารถพิมพ์อะไรก็ได้ในถึงครอบครัว My Mate Nate แล้วมันจะขึ้นมาแบบคุยกับใครก็ได้ที่ใช้ Twitch อยู่แบบมีใครอยู่ไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม นัดวี ขึ้นมาเป็นรูปเดี๋ยวเรามาคุยกับนัดวีให้ สบายดีไหม เห็นไหม ตรงนี้เราสามารถคุยกับแบบ ใครก็ได้ที่ติดตาม My Mate Nate Love you จุ๊บจุ๊บ wow นะเดี๋ยวผมไม่เกย์ อยากเขียนแบบนั้น Octopus นี่แหละคุณสามารถส่งสติกเกอร์หรือคุยกันอะไรก็ได้ในการสนทนา แต่ถ้าเกิดว่าคุณปิด Twitch แล้วเปิดมาใหม่ แชททั้งหมดนี้มันจะหายไปนะครับ ต่อไปในช่องมันมีข้อมูลนะครับ แล้วตรงนี้คือที่ผมสามารถแบบเขียนและให้คนดู เห็นไหมมันจะมีปุ่ม subscribe มันจะมีปุ่มที่คุณสามารถโหลดแอป My Mate Nate คุณสามารถกดถึงจะได้ซื้อเสื้อกับหมวก My Mate Nate หรือถ้าว่าคุณอยากจะบริจาคเงินก็บริจาคได้ หรือถ้าอยากจะไปดู YouTube Facebook หรือ Instagram ก็กดได้หมดเลยนะครับ ผมชอบ Twitch มาก ถ้าเข้ามาถึงช่องหนึ่งมันจะมีฟีดเหมือน Facebook มันจะมีวิดีโอเหมือน YouTube แล้วว่ามันจะมีการแชทและข้อมูลเพิ่มเติม ฉะนั้นมันแบบร่วมกันทั้งหมดในที่เดียวกันมันดีมาก เดี๋ยวเรามาดูการดูวิดีโอเป็นยังไงบ้าง สมมุติว่าเราเลือกตรงนี้วิดีโอแล้วเราดูคลิปใหม่ล่าสุด สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตคือคอมเมนต์ใน Twitch นะครับ สมมุติว่าเราดูคลิปให้จบ แล้วเราเขียนคอมเมนต์ที่หลัง คอมเมนต์ของเรา มันจะไม่ได้ขึ้นจนถึงที่สุดของคลิปนะครับ คือมันไม่เหมือน YouTube ใน YouTube ถ้าคุณคอมเมนต์เมื่อไรก็ได้ในคลิปก็มันจะขึ้นมา แต่ในตามอันนี้มันจะขึ้นตามเวลาอย่างตอนนี้เราดูคลิปอยู่ 3 วิ 4 วิ 5 วิ แล้วถ้าเราเขียนคอมเมนต์ก็มันจะค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมปุ้ม มันค่อยๆขึ้นมาไปเรื่อยๆคนที่คอมเมนต์ ฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องปรับตัวแล้วเริ่มชินเพราะว่าคอมเมนต์มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากจะหยุดและอ่านคอมเมนต์ก็เลื่อนเลย เลื่อนขึ้น แล้วขณะที่คอมเมนต์ในคลิปก็เขียนคอมเมนต์ธรรมดาหรือส่งสติกเกอร์ก็อะไรก็ได้ แล้วปิดคลิปเหมือนเดิม เลื่อนลงแล้วก็ปิด ปึ้ง ตอนนี้เราอธิบายเรื่องช่องของ My Mate Nate หรือช่องอื่น แต่ถ้าเราอยากจะใช้ Twitch ของเราเองเหมือน Facebook เราใช้ได้นะครับ คือถ้าเราไปถึงสิเราจะปิด เดี๋ยวผมจะเปิดใหม่นะครับ โอเค เปิดใหม่ปุ้ม โอเค สิ่งแรกที่เราเจอคือข้างล่างมันจะมีถ่ายทอดสด อันนี้คือคนที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณติดตามช่องใดช่องหนึ่ง มันจะขึ้นมาข้างบนสุดแน่นอนฉันคุณติดตาม My Mate Nate ก็มันจะขึ้นมาข้างบน หรือต่อไปนี่แหละคือเหมือน Facebook มันชื่อว่า Pulse นะครับ ก่อน Pulse จะมีคุณภาพอะไรแบบเราต้องไปติดตามบางช่องที่เราติดตาม My Mate Nate ไปแล้ว ไปติดตามขอบสนามโอเคขอบสนามกดหัวใจข้างบนปุ๊บ มีใครมีHard Rocker ก็ได้ หรืออีกช่องหนึ่งที่เราชอบก็เอารับทราบนะครับ สมมติผิด รับทราบนี่แหละ คือถ้าเราชอบใครก็กดหัวใจ ปุ้มโอเคฉันเราติดตามสักตอนนี้ 3-4 ช่องถ่ายทอดสดตอนนี้ไม่มีใครถ่ายทอดสด ถ้าเรากดตรง post นะครับ อันนี้มันเหมือน ฟีดใน Facebook โอเคเห็นไหม เราเห็นว่า โอเค my mate Nate อัพโพสต์เมื่อวาน โอเค เราเข้ามาถึงโพสต์มันเหมือนฟีดของ Facebook นะครับ คือไม่ใช่ของเฉพาะเพจ My Mate Nate แต่โพสต์ตรงนี้มันจะขึ้นมาของทุกเพจทุกช่องที่เราติดตามฉะนั้นตอนนี้เราติดตามรับทราบ Hard Rocker ขอบสนามและ My Mate Nate แล้วตรงนี้ถ้าเรากดโพสต์มันจะขึ้นมาทั้งหมด ไม่ว่ามันเป็นวิดีโอหรือ status หรือรูปอะไรก็แล้วแต่มันจะเลื่อนลงตรงนี้เราเห็นได้เลย ซึ่งส่วนมากช่องอื่นแค่อัพวิดีโอแต่ผม My Mate Nate เราจะอัพโพสต์เราจะอัพรูปเราจะอัพวิดีโอเยอะแยะทั้งหมดเหมือน Facebook แต่มันดีขึ้น ที่สุดท้ายคือเรียกดูก็ค้นหาคือมันจะมีเกมที่ผมบอกคือตอนนี้ Twitch มันเน้นเกม แต่อีกไม่นานพวกเขาจะเพิ่มบันเทิงเพลง วิทยาศาสตร์เยอะแยะแบบช่องทางแบบเยอะแยะ แต่ตอนนี้มันแค่เกม หรือคุณสามารถเอายอดนิยมคือเหมือน trending ใน YouTube นะครับ ผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูด เดี๋ยวเรามาถึงช่อง My Mate Nate เราสามารถกดหัวใจที่จะติดตามและได้การแจ้งเตือนแบบมันฟรีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Creator แบบคนที่ทำช่องชอบมากคือสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้ถ้ากดคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ มันเดือนละ 5 เหรียญนะครับ หรือประมาณเดือนละ 150 บาท มันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า มันแล้วแต่แบบเดือนนั้น เพราะว่ามันตามการแลกเปลี่ยนเงิน แล้วตรงนี้คือมันช่วยคนที่ทำคลิปมาก สมมุติว่าคุณชอบ My Mate Nate เยอะมาก หรือคุณชอบรับสาวหรือคุณชอบ Hot Rocker หรือใครก็ได้ แล้วคุณอยากจะช่วยสนับสนุนเรา คุณสามารถกดสมัครสมาชิก และจ่ายเป็นเดือนแบบทุกเดือนคุณจะจ่าย150 บาท แล้วเราจะได้เงินนั้นที่จะช่วยเราทำคอนเทนต์มากขึ้น แต่สิ่งที่ดีมากคือมันช่วยเรา ไม่ต้องพึ่งสปอนเซอร์นะครับ คือปัจจุบันนี้ใน YouTube หรือ Facebook เราต้องออกไปหาสปอนเซอร์ที่จะจ่ายเราที่จะทำคลิป ที่เราจะได้มีรายได้ที่จะใช้ชีวิตต่อ แต่ถ้าแฟนคลับของเราชอบเราและสมัครสมาชิกแบบจริง ๆ เราจะได้เงินจากแฟนคลับ ฉะนั้นเราไม่ต้องเสียเวลาและออกไปแบบเหมือนขายตัวแบบเออเดี๋ยวผมต้องการสปอนเซอร์นี้ช่วยแบบจ่ายเงินได้ไหมแบบผมจะช่วยโปรโมทเต็มที่ แต่แบบนี้คือเราได้เงินจากแฟนครับ และเราสามารถทำคอนเทนต์อย่างเดียว เน้นเนื้อหาที่เราอยากจะทำเราสามารถทำสิ่งที่แฟนคลับอยากจะเห็น ไม่ใช่แบบเออคุณทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าพวกเขาจ่ายคุณใช่ไหม มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ถ้าว่าคุณสมัครสมาชิกแล้วช่วยแบบให้เงินกับเรา มันโคตรดี มันช่วยเรา มันช่วยเป็นกำลังใจให้เราที่จะทำต่อนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะสมัครสมาชิกนะครับ คือแค่กดหัวใจและติดตามเหมือนเดิม ได้การแจ้งเตือนตลอด แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปของเราจริง ๆ แล้วอยากจะสนับสนุนเรา คุณสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ subscribe หรือแบบสมัครสมาชิก ตอนที่คุณดูคลิปในช่อง My Mate Nate มันจะไม่มีโฆษณาขึ้น คุณจะได้สติกเกอร์เพิ่มเป็นพิเศษ คือคนทั่วไปแบบใช้สติกเกอร์นั้นไม่ได้ มันแค่คนที่ subscribe ได้ แล้วมากกว่านั้นคือเราสามารถทำคลิปพิเศษในช่อง My Mate Nate ที่คนที่สมัครสมาชิกจะดูได้เท่านั้น คือคุณกดหัวใจก็ดูคลิปในสาธารณะธรรมดาได้ แต่คนที่สมัครสมาชิกเป็นพิเศษจะได้คลิปพิเศษ คือเราจะไลฟ์กันเราจะคุยกันกับคนที่สมัครสมาชิกนะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณทำได้ คือบริจาคเงินได้ อันนี้มันแล้วแต่คุณ ถ้ามีใครไม่อยากจะสมัครสมาชิกและจ่ายเป็นเดือน ก็คุณสามารถบริจาคแบบเงินเป็นก้อนหนึ่งก็ได้เลยนะครับ ขณะที่เราไลฟ์คุณสามารถบริจาคเงินได้ หรือเข้ามาถึงข้อมูลก็ได้ในช่องไปถึงผู้บริจาค คนที่บริจาคเงินจำนวนมากสุดแบบ10 คน เราจะขึ้นชื่อของเขา แล้วเราจะให้ข้อความพิเศษนะครับถ้าก็ว่าคุณอยากจะบริจาคก็กดปุ่มนี้แหละปึ๊บแล้วก็มันจะมีข้อมูลต่างๆ ที่คุณจะสมัครและทำได้ สิ่งสุดท้ายที่ผมเริ่มพูดถึงคือใน Twitch คุณสามารถเพิ่มคนอื่นเป็นเพื่อนได้ สมมุติว่าก็มีนัดกับทาน ผมอยากจะรู้ว่าพวกเขาทำอะไรบ้างใน Twitch พวกเขาชอบวิดีโออะไรบ้าง หรือพวกเขาติดตามช่องไหนบ้างหรืออะไรแบบนั้น เราสามารถกดไปถึงเพื่อนได้ และเพิ่มเพื่อนก็เหมือน Facebook เลย แล้วเพื่อนโพสต์อะไรก็เราจะเห็นในโพสต์ของเรานะครับ คือในฟีดของเราก็จำไว้ว่า Twitch คือ Facebook YouTube ร่วมกันในที่เดียว และมันมีมากกว่า Facebook กับ YouTube ด้วย ฉะนั้นคลิปนี้อาจจะสับสนนิดนึง ผมพูดไทยไม่ชัดหรือผมอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดพอ แต่หวังว่าวันนี้มันจะช่วยถ้าว่าคุณดูคลิปนี้อย่าลืมเข้าไปถึง Twitch และกดหัวใจ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปของเราจริงๆ สมัครสมาชิกได้ด้วย แต่ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ใน Twitch นะครับ เราจะเริ่มอัพคลิปใน Twitch พรุ่งนี้ สวัสดีครับ เอาแมวพอดี